สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับรถ 7 ที่นั่งนะ เป็นรถ PPV สายลุยอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมนะ จากค่าย Mitsubishi นะ เป็น Pajero Sport นะครับ 3.2 GT นะ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ เรียกว่ามาแบบเต็มๆ ครบๆ จริงๆนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผม รถปี 2009 นะ รถบ้านสวยๆเลยนะฮะ นี่มาดูของแต่งกันนิดนึงนะครับผมนะ คันนี้ก็จะมีฝาคาร์บอนนะ ฝาคาร์บอนสวยๆมาให้นะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วมีตัดหมอกมาให้นะครับผม มาไล่มาด้านนี้ครับ มาดูรายละเอียดกันนิดนึง ล้อนะครับ ตัวนี้เป็น TE Off 0 SUV นะครับผม รัดยางนิโตะนะ นิโตะปี 20 เรียกว่าใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันนิดนึงนะครับ มีบันไดข้างนะครับ มีราวโหนนะ รถสีขาวมุกนะครับ รถสวยมากนะ ตัวรถสวยจริงๆ บอดี้สวยนะครับ สีเต็มๆนะ เรียกว่าไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ปลายท่อนิโตะนะครับ เป็นปลายไทเทเนียมนะ สวยๆมาให้ด้วย นี่ให้ดูกันนิดนึงนะครับ ของแต่งเพียบเลยนะ คันนี้นะครับผมนะ มีสติ๊กเกอร์ Rally Art นะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยเปิดท้ายให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ให้ดูภายในห้องโดยสารกันหน่อยนะครับ ด้านหลังนะ เป็นเบาะพับอเนกประสงค์นะครับผมนะ เบาะพับนี่เลยครับ เรียบเลยไว้ใส่ของนะครับ ปรับเป็นที่นั่งก็ได้นะ ตัวนี้เป็นเบาะนั่งแถวที่3นะครับ แอร์ก็จะปรับตรงนี้นะ แอร์หลังนะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ มีที่วางแก้วนะ รถสวยเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมนะ ใครที่สนใจก็มาดูรถมาทดลองขับได้นะครับผมราคาสุดพิเศษเลยคันนี้นะครับ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะ ขอบอกว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนิดนึงครับ มาดูด้านในนะครับผมของเจ้า Pajero Sport นะ ตัวนี้ 3.2 GT นะครับ ปี 2009 นะ ตัวท็อปสุดเลยนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็น Tiptronic นะ ปรับเล่นโหมดสปอร์ตได้นะครับผม มีเกียร์ 4 นะครับผม ตัวนี้เป็น 4 Part Time นะครับผมนะ สามารถปรับขับ 2 ขับ 4 High ขับ 4 Low ได้นะครับ ตามการใช้งานของรถเลยนะ มีจอ Android มาให้นะครับ ตัวนี้ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะ แอร์ออโต้ มีวัด boost มาให้ 1 ตัวนะครับ มี Defi 6 ตัวนะ มี SRS Airbag นะครับ เรียกว่าครบเลยคันนี้นะ ของแต่งครบจริงๆนะครับ เบาะนะครับผม เบาะคนขับนะ ฝั่งนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่ใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับอ่ะห้องโดยสารสวยมากนะ เบาะหนังสีเบจนะครับผม ไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงครับผม สำหรับเจ้า Pajero Sport ตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์นี่เรียกว่ามาเต็มเลยนะครับผม 3.2 ลิตรนะ นี่นะฮะ ฝาคาร์บอนน้ำหนักเบามากนะครับผมนะนี่ครับเครื่องยนต์ 3.2 ลิตรนะครับผม 3,200 ซีซีนะมีเทอร์โบนะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์นะระบบเบรก ABS นะครับผม แก้มนะครับซ้ายขวาคานหน้าสวยมากนะห้องเครื่องนี่เดิมๆกริบๆเลยนะครับมีท่ออินเตอร์เดินให้ใหม่นะเรียกว่าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Pajero Sport นะครับ 3.2 GT เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะครับผมนะราคาสุดพิเศษครับ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เครดิตดีจัดได้เต็มไปเลยนะครับผมผ่อนเพียง 9,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะฮะสนใจมาดูรถมาทดลองขับได้นะครับรถสวยมากๆนะของแต่งก็ครบนะครับผมประวัติดีไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับสนใจครับผมเช่นเคยครับมาดูรถมาทดลองขับมาคุยรายละเอียดกับเราได้นะครับที่ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะมีรถเก่านะครับเอามาแลกเอามาเทิร์นได้นะเดี๋ยวเราตีราคาให้นะครับเรียกว่า จบแน่นอนนะสนใจก็นะครับผมฝากไว้ด้วยนะรถสวยมากคันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ